บริษัทเหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติฉางชิ่งแห่งซิโนเปกเผยว่าเหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดของจีน ได้ผลิตน้ำมันและก๊าซธรรมชาติรวมแล้ว เป็นจำนวนกว่า 1,000 ล้านตัน สร้างสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ ปัจจุบันเหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติฉางชิ่ง ได้รักษายอดปริมาณการผลิตสูงกว่า 50 ล้านตันต่อปี มาเป็นเวลา 11 ปีแล้ว ทำลายสถิติสูงสุดภายในประเทศจีนต่อเนื่อง ยอดปริมาณการผลิตต่อปีครองสัดส่วน 1 ใน 6 ของยอดปริมาณการผลิตภายในประเทศจีน ทั้งนี้นับตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นมา เหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติฉางชิ่ง ได้ขุดบ่อเหมืองน้ำมันชั้นหินดินดานจำนวน 435 แห่ง และมีบ่อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติใหม่ เปิดการผลิตจำนวน 797 แห่ง เหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติฉางชิ่งตั้งอยู่พื้นที่ต่ำเอ้อเอ๋อตัวซือ ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน กว่า 95% ทำการผลิต สำรองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติได้น้อย แต่ด้วยนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทำให้เหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติแห่งนี้ขจัดอุปสรรคความยากลำบากด้านนี้ได้ พัฒนาจากเหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่ไม่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ กลายมาเป็นเหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่มีปริมาณการผลิตสูงสุดของจีน